มาเด้อครับพี่น้องครับวันนี้อ่อมซี่โครงวัวครับพี่น้องบ่าวปุ้ยมาเป็นแผ่นเลยพี่น้องมาสับโป๊ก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 ครับเป็นชิ้นเป็นชิ้นครับพี่น้องโคโลเคเลครับมาให้เอ้ยยายสุขุทุกคนครับ โอ้ ถึงกระดูกอ่อนพี่น้อง มาเด้อครับอ่อมซี่โครงวัวครับพี่น้องอ่อมซี่โครงวัวครับพี่น้องตอนนี้เงมงามครับพี่น้องตัวจัดลงไปโอ้โห ได้การครับพี่น้องครับ สวัสดีครับมิสเตอร์แดนแฟนที่คุณฮอดสู้ขู่สุคนครับมาเด้อครับพี่น้องครับวันนี้อ่อมซี่โครงวัวครับพี่น้องบ่าวปุ้ยมาเป็นแผ่นเลยพี่น้องมาสับโป๊ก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 ครับเป็นชิ้นเป็นชิ้นครับพี่น้องโคโลเคเลครับอุ้ยอ่อมไม่ห่วยครับพี่น้อง มาครับแซ่บๆมันครับมื้อนี้อ่อมซี่โครงวัวครับพี่น้องอ่อมเซผักซี่ลาวบ้านเฮาครับพี่น้องหอมห้วยห่วยครับ ลมไก่แห้งพี่น้องเอ้ย โอ้ยต้อง กินร้อนๆอย่างน้อยพี่น้องเพื่อนท่านเป็นไข่เพิ่นผักซี่ลาวบ้านเฮาครับหอมๆครับ มาให้เอ้ยยายสุขุทุกคนครับ สอง ของร่มพี่น้องเอ้ย รดน้ำครับ โอ้ รสชาติไม่ต้องห่วงพี่น้องครับหอมไม่ห่วย หอมซี่โครงยังหน่อย ที่มันมันมานะเฮ้ยได้การ กระดูกอ่อนก็มีครับ โอ้ ถึงกระดูกอ่อนพี่น้องร่วมหมดแห้ง ดอกผักแค่ครับ ในกระดูกอ่อนไหมพี่น้อง พอขนาด ไปล่ะ เขาค้าขายพี่น้อง <laughs> โอ้ โอ้หนาวพี่น้องเลย ผักครับนี่มันเป็นไข่ แจงว่ากินพี่น้องได้กินแล้วครับแจงสาวปุ๋ย ลมแห้ง ลมแห้ง เพิ่นบ่ได้มากินน้ำเพิ่นข้าปลูกต้นบักนาวพี่น้อง วาดไปงานวันเกิดน้องมะลิ พอหน่อยเอาต้นบักนาวให้ไล่เม็ดพะนะ เลยฮอดใบ โอ้นัวครับพี่น้องครับ ผักกระเสียบว่าผัก เข้ากันน้องกอง จัดการน้อง อย่าตอนจัง ตอนดูอ้อนครับ งำโพเพโพเพครับ รวมแห้งเดี๋ยวจะเป็นไข่แล้ว โอ้ โอ้ย แหกคอพี่น้องเอ้ย <coughs> โอ้ยมันได้แล้วอยู่ เตรียมงานเลยพี่น้อง แง่ เป็นใครกับพี่น้องเอ้ย สอก ฝั่งหนาว จัง ตด โอ้ยสักกัน ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับรอบหนึ่งครับพี่น้องที่ตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับ อ่อมซี่โครงวัวครับคุณนี่เป็นซ้ำนี่ครับถึงหนามาใหม่ครับถูกยุบถูกสวัสดีครับ